เอาละไปที่อีกหนึ่งข่าวนะฮะยังคงอยู่ที่ฟุตบอลไทยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของโปลิสเทโร เอฟ ซี นะครับซึ่งแน่นอนว่าเตรียมตัวจะคว้าโควต้าอาเซียนคนสำคัญนะครับนั่นก็คือดาวรุ่ง ของมาเลเซียนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนปีกขวาชาวมาเลเซียคนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นตัวจี๊ดที่สร้างความปั่นป่วนให้กับทีมชาติไทยใน การแข่งขันฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือโมฮามาดู ซูมาเล่นั่นเองนะครับผมซูมาเล่เนี่ยนะครับเป็นปีกขวาชาว แกมเบียนะครับมาเติบโตที่มาเลเซียนะครับโดยที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาก็เล่นให้กับทีมปาหังนะครับล่าสุดก็ทำผลงานได้ดีเหลือเกินในทีมชาติด้วยนะครับเขาอยู่ในชุดรองแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับครั้งล่าสุดนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปเพิ่งทำประตูช่วยทีมชาติมาเลเซียเปิดบ้านชนะทีมชาติไทย สองหนึ่ง นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อปลายปีที่ผ่านมาโดยล่าสุดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นการเสริมทัพของโปลิสเทโรที่ค่อนข้างจะมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าทางด้านซูมาเล่นะครับก็อยากจะที่ที่จะออกมาหาความท้าทายใหม่นะครับนอกประเทศบ้างนะฮะเพราะว่าจริงๆมีหลายทีมให้ความสนใจเขานะครับใน ลีกมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ยะโฮนะครับหรือว่าเซลังงอแต่ว่าอย่าลืมว่าฟุตบอลไทยนะครับก็เป็นฟุตบอลลีกที่นักเตะในอาเซียนเองเนี่ยอยากจะมาลอง ฟาดแข้งมีโอกาสได้มาลุยไทยลีกสักครั้งหนึ่งนะครับไทยลีกก็เลยน่าจะเป็นทีมที่ ดึงดูดกว่านั่นเองนะครับ